สนับสนุนโดย Gigabyte AMD RAM Klevv by B and Y Computer Biostar ASUS Phillips Monitor และ Gigabyte Xtreme Gaming สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ วันนี้เมย์มี notebook ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ตัวหนึ่งจะมารีวิวให้ดูกัน หลายๆคนเนี่ยเวลาจะเลือกซื้อ notebook สักเครื่องหนึ่งนะ แน่นอนราคาเนี่ยมาเป็นตัวกำหนด เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้เอาเรื่องราคาไปก่อนเลย ไม่ถึง สองหมื่น แต่ว่าประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการเล่นเกมด้วยนะคะ ก็คือจากทางฝั่ง AMD นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะกับเจ้าตัวนี้ Acer Aspire E หนึ่งห้า E ห้า ห้าห้าสอง G T สาม E L เดี๋ยวเรามาดูตัว cover กันก่อนเลยค่ะ เรื่องดีไซน์ของเขานะคะ Acer เนี่ยใช้สีที่เรียกว่า Charcoal Grey ค่ะ ก็คือจะออกเป็นสีเทาเข้มนะคะ เกือบดำแบบนี้ texture ที่ใช้เนี่ยก็เป็นเหมือนลายผืนผ้าใบค่ะ ก็คือจะเป็นเส้นนะคะ แนวตั้งแล้วก็แนวนอนเนี่ยตัดสลับกันไปแบบนี้ค่ะ เวลาเราสัมผัสเนี่ยมันก็จะไม่ลื่นนะคะ ข้อดีก็คือเราจะจับถนัดมือ แล้วก็ไม่ว่าเราจะลูบหรือเราจะสัมผัสขนาดไหนเนี่ยมันจะไม่เห็นเป็นรอยนิ้วมือค่ะนะคะ แน่นอนเรื่องความสวยงามเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ ดูสวยงามหรูหรามาก แล้วก็ตรงบริเวณนี้ค่ะ เขาก็มีโลโก้ Acer มาให้ด้วย ความหนาของตัวเครื่องค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ประมาณนี่เลย หนึ่ง นิ้วเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ที่เขากางได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ค่ะ แล้วเรื่องของน้ำหนักบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่หนักมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ สอง โลกว่าๆเท่านั้นเอง อยู่ถ้ารวมตัวอะแดปเตอร์เข้าไปเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองจุดสี่ กิโลค่ะ notebook รุ่นนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับขนาดหน้าจอเนี่ย สิบห้าจุดหก นิ้วนะคะ วัดตามแนวทะแยงแบบนี้ ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด ค่ะ อัตราส่วนจะเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า นะคะ ซึ่งตัว panel เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Acer เขาค่ะ ที่เขาเรียกว่า Acer Side Crystal ก็คือจะเป็นจอกระจกแบบนี้นะคะ ข้อดีของจอกระจกคืออะไร ความคมชัดของภาพสีสันที่ได้เนี่ยมันจะชัดเจนมากๆ แต่ข้อเสียค่ะก็มีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือเรื่องของเงาสะท้อนนั่นเอง นี่ อุ้ย ตกใจ <laughs> ด้านบนค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็มี Acer Crystal Eye High Definition Webcam มาให้ด้วย ตัว body ค่ะ เขามาในโทนสีเทานะคะ แล้วก็ตัว texture เนี่ย ถ้าสังเกตกันดีๆ มันจะเป็นลายตะข่ายแบบนี้ค่ะ นี่ ตรงบริเวณนี้มีไมโครโฟนมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณคีย์บอร์ดของเขาเนี่ย มันจะเป็นแอ่งลงไปค่ะ เพื่อให้เวลาเราวางมือเนี่ย มันจะพอดีนะคะ แล้วก็ตัวปุ่มเขาใช้เป็นแบบ chiclet keyboard เวลาเราพิมพ์เนี่ย ก็จะป้องกันความผิดพลาดเวลาพิมพ์ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะ นี่เขามี numpad มาให้ด้วยอ่าแล้วตัว touchpad ค่ะ เขาก็มีมาให้เป็นแบบ multi touch นะคะ ซึ่งเป็นพื้นผิวเดียวกันหมดเลยนะคะ ของตัวคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็จะเป็นแอ่งลงไปนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานตอนมืดๆหรืออะไรเนี่ย ด้วยความที่ texture เนี่ยมันก็จะต่างกันด้วยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถที่ใช้งานได้แบบง่ายๆเลย มาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างค่ะ อันแรกเลยอันนี้นะคะจะเป็น Kensington Lock ช่องระบายความร้อนนะคะ อันนี้จะเป็นตัว D-Sub วี เจ สิบห้า pin ค่ะ พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ และ สอง พอร์ตนี้นะคะจะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายของด้านนี้เนี่ยจะเป็นตัว Audio Jack ค่ะ อ่า อีกด้านหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะคะ ให้มา หนึ่ง พอร์ต ตรงนี้จะเป็น ดี วี ดี Combo ค่ะ และสุดท้ายจะเป็นตัว Adapter กิมมิกอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการดีไซน์ค่ะ ก็คือนี่เลย เวลาเพื่อนๆมองมานะคะ มันจะเห็นเป็นโทนสี two-tone ค่ะ ก็คือจะเป็นสีดำตัดกับสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขามีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะมาให้ด้วยค่ะ แล้วช่องนี้ค่ะ เป็นช่องใส่ เอส ดี card ด้านล่างของตัวเครื่องค่ะ ดีไซน์เนี่ยก็ยังเป็นแบบเดียวกับตัว cover ด้านหน้านะคะ ก็คือจะเป็นสี charcoal gray แล้วก็เป็น texture แบบผืนผ้าใบแบบนี้ค่ะ มีจุกยางกันลื่นมาให้ด้วย ห้า ตำแหน่งนะคะ แบบนี้เลยนี่ แล้วก็เรื่องของการระบายความร้อนค่ะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเขามีช่องสำหรับระบายความร้อนเนี่ยมาให้เพียบเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยเพื่อนๆสามารถอัปเกรดได้นะ โดยที่ถอดฝาหลังอันนี้ออกค่ะ ก็คือแค่ถอดน็อตพวกนี้ออกให้หมด ซึ่งด้านในเนี่ยพอเปิดออกมาก็จะเจอในส่วนของสล็อตแรมฮาร์ดดิสก์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ค่ะในส่วนของสเปคแล้วก็ความแรงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับสเปคของ notebook รุ่นนี้ค่ะ เขาใช้เป็นตัว เอ พี ยู AMD เอ สิบ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ พี นะคะ ที่มาพร้อมกับ codename Carrizo ที่เป็น codename ใหม่ล่าสุดของทาง AMD เขาด้วยค่ะ มีเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด นาโนเมตรนะคะ เป็นแบบ สี่ core สี่ thread ตัวนี้เนี่ยความเร็วที่มันเป็น Turbo Core ของเขาเนี่ยสามารถทำได้สูงถึง สามสิบสอง กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว และตัวนี้ค่ะแน่นอนว่ามันมีตัวกราฟิก on ซี พี ยู มาให้ด้วยนะคะ เป็นตัว Radeon อาร์ หก อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวแรมกันบ้างค่ะ แรมที่เขาให้มาเป็นแบบ ดี ดี อาร์ สาม แอล นะคะ แปด กิก Dual Channel ด้วย ตัวบัสเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ค่ะ เมนบอร์ดอันนี้นะคะก็จะเป็นตัว โอ อี เอ็ม ของ Acer เขาเองนะคะ ในชื่อรุ่นว่า Nami ซี แซด กราฟิกค่ะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่ามันมีเป็นตัวกราฟิก on ซี พี ยู มาให้อยู่แล้วก็คือตัว Radeon อาร์ หก ทีนี้หลายๆคนเห็นสเปคการ์ดจอแยกแล้วงงเลย เพราะว่ามันโชว์ออกมาเป็น Radeon อาร์ แปด เอ็ม สามหกห้า ดี เอ็กซ์ คนบอก เฮ้ย มีด้วยเหรอ ตัวชิปนี้ คืออย่างนี้ค่ะ ตัว อาร์ แปด ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างตัวกราฟิก on ซี พี ยู อย่างเจ้า อาร์ หก แล้วก็กราฟิกแยกที่เขาให้มาก็คือตัว อาร์ เจ็ด สามหกศูนย์ เอ็ม ค่ะ ซึ่งทั้งสองการ์ดนี้เนี่ยมันจะมาช่วยกันทำงานนะ แล้วมันก็จะทำงานในโหมด เอ เอฟ อาร์ เอ เอฟ อาร์ ย่อมาจากอะไรก็คือ Alternative Frame Rendering ค่ะ ข้อดีของการทำงานในระบบนี้เนี่ยก็คือจะมีกราฟิกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะทำงานแบบเป็น main หลักเลยในการประมวลผล ประมวลผลวิ่งยาวไปแบบนี้เลย ส่วนเจ้ากราฟิกตัวหนึ่งค่ะ จะมาช่วยประมวลผลแบบเก็บตกให้อีกทีนึง ในส่วนของ detail ที่มันต้องการประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ความคมชัดมากขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ ข้อดีของการทำงานในโหมดนี้เนี่ยแน่นอนได้ทั้งในเรื่องของความ smooth แล้วก็ความเร็วในการประมวลผลด้วยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคตัวต่อไปกันเลย ในส่วนของ storage ค่ะ เขาก็ใช้เป็นตัว hard disk นะคะ ความจุเนี่ยหนึ่งเทราไบต์เลย แล้วก็รอบหมุนของตัว hard disk เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย รอบค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เมย์เปิดหนังให้ดูกันสักเรื่องหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้ทดสอบเรื่องของภาพเรื่องของเสียงแล้วก็การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ นี่ ก็เป็นเรื่อง Warcraft นะคะ หลายๆคนน่าจะได้ดูไปแล้วแหละเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่เรื่องของภาพกันก่อนเลยนะคะ ด้วยความที่จอเนี่ยมันเป็นตัวกระจก เพื่อนๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีเงาสะท้อนของตัวกล้องแล้วก็ตัวเมย์เนี่ยติดเข้าไปนะคะ แต่เรื่องของสีสันมิติของภาพเนี่ยบอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย อันนี้เป็นความสว่างสูงสุดและที่เขาปรับได้นะคะ บางครั้งเราอาจจะไปดูในที่มืด นี่มันก็สามารถปรับความสว่างลดลงมาได้แบบนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าปรับสว่างสุดก็จะที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่ อ่า แล้วก็เรื่องของเสียงค่ะ เดี๋ยวเมย์ปรับให้ดู อันนี้ดังสุดแล้วนะคะ
Do not unite, our world will perish. This doesn't need to happen.
ระยะห่างของเมย์กับตัวลำโพงเนี่ย ก็คือจะเป็นระยะห่างแบบที่เพื่อนๆเนี่ยใช้ทำงานกันปกติเนี่ยแหละ เวลาที่เพื่อนๆซื้อ notebook ตัวนี้ไปเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้ค่ะ
No, but with the humans' help, there could be.
อ่ะ อ่า เรียบร้อย ก็เรียกได้ว่าเป็น notebook อีกหนึ่งรุ่นค่ะที่น่าสนใจมากๆนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปไว้ใช้ดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกม ตัวนี้เหมาะมากค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Acer และ AMD นะคะ ที่ส่ง product ดีๆแบบนี้มาให้เรารีวิวค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราทุกท่านด้วย เทปหน้าเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ